สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำที่ให้ไก่ไข่นะครับผม อันดับแรกเราก็ยึดตัวฉากนะครับ เข้ากับตัวผนังนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นแบบไอ้ลอยนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะหา ระดับ ของที่จะวางนะครับ ให้มันได้ระดับหน่อย ก็ใช้ระดับน้ำวางนะครับ ตัวฉากตัวนี้ผมก็ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 นะครับ มีขายครับ 20 บาท เราก็ไม่ต้องซื้อแพงนะครับ ตัวนี้ตะกร้าก็ ซื้อมา 20 บาทเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ผมก็จะยึดเข้ากับตัวผนังนะครับ ที่เป็นกระเบื้อง ใช้เป็นตัวน็อตที่ ยิงหลังคานะครับ ก็ยึดทะลุพลาสติกไปเลย มันก็จะได้แน่นๆหน่อย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย เอาไก่มาลองดู เนี่ยน้องไก่ของเราก็ จะไข่ประมาณนี้ ก็จะขึ้นตรงที่ ให้นอนนะครับ ขึ้นมาไข่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ